สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ภูเขามันเต็มหน้าบ้านแบบนี้เราไม่สามารถมองวิวทิวทัศน์อะไรได้เลยนะท่านผู้ชมใช่ปะ ปกติเราจะขี่มาตรงนี้ได้ วันนี้เราขี่มาตรงนี้ไม่ได้ <laughs> มันจะยิงจะล่อมันอยู่ข้างบนนี่เรียบร้อยท่านผู้ชมไม่เหลือ เออ เอ เอ truck งั้นหรือ เหลือแต่ลูกพี่มันนี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> เป็นไงล่ะภารกิจสำรวจ map map ใหม่เราวันนี้ สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะมาว่าด้วยเรื่องของ map ใหม่นะครับผม map ใหม่คือมันแบบ มันก็ดูเท่นะแต่มันก็ดูแปลกๆใช่ป่ะวันนี้ผมจะพามาป่วน map ใหม่นะเว้ยท่านผู้ชมเชื่อป่ะว่า คนมันเล่นน้อยกว่าเดิมนะ อันนี้หมายถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบคนเล่นน้อยหมายถึงแบบ คนไม่ค่อยออกมาจากฐานทัพอะเขาเก็บเพชรส่วนใหญ่เขาเก็บเพชรน่าจะอยากได้ X Pilot กันนะ X Pilot ก็คือตัวนี้นะผมได้ลงคลิปรีวิวไปแล้วใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับผมในตัวนี้ไอเนี้ย มันจะเพิ่ม damage ให้เราเมื่อเราอยู่บนเครื่องบินอะไรประมาณนั้น มาโอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดู map ใหม่กันเลยว่าจะเป็นยังไงกันนะ แบบก็ไม่ได้เชิงว่าพามาดูหรอกพามาเล่นมาอะไรต่างๆนี่แหละเออ แบบรำลึกความหลังไงเราไม่ได้เล่นมานานแล้วนะทำแต่แบบพวกรีวิวอันนั้นอันนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะโอเค มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแต่ผมขอเช็คดูในเซิร์ฟก่อนมีกี่คนตอนนี้เอิ่มมีอะไรทำไมคนมันน้อยจังวะเออโอเคเดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟใหม่ก่อนโอเคไว้เจอกัน เซิร์ฟนี้คนแน่นเว้ยเดี๋ยวผมจะพามาเล่นกันเลยนะ เดี๋ยวผมเอาอาวุธหลักก่อนผมชอบชุดนี้ผมไม่รู้เป็นไร ผมพูดแบบหลายคลิปอยู่นะ มาเดี๋ยวจะปืนไฟเผาไปด้วย <laughs> เอออาวุธอะไรก็เอาไปเหอะแต่ที่สำคัญนะ first aid นะอันนี้เนี่ยสำคัญนะของ rebirth กี่รอบมาสามรอบหรือเปล่า ช่วยฮิวเลือดให้เออเผื่อมีมือใหม่มาดูคลิปนี้ไงโอเค มา เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกันเลยก่อนเออเราจะเอาลูกน้องไปก่อนมาเล่น map ใหม่ไปเชื่อไหมท่านผู้ชมคนในเซิร์ฟนี่เยอะๆนี่เชื่อไหมมันมันเล่นน้อยมากเลยเว้ย ผมจะเอา X Pilot แล้วก็ Sniper แล้วก็ Heavy Gunner ไปแล้วกันนะโอเคป่ะไปกันเลย เราจะเอาอะไรวะผมจะเอา Spitfire ไปท่านผู้ชมจะเบื่อป่ะเพราะว่าผมเพิ่งลงคลิปรีวิวไปนะ โอเคเดี๋ยวเอาอะไรเนี่ยโอ้ย เอ สิบ โอ้ยลูกน้องแม่งชนแล้วเกินผมโคตรรำคาญเลยบางที จะชนเราไปไหนวะเนี่ยโอ้ย มาเราจะเอา Spitfire Super ไปนะครับผมเชื่อไหมว่าคนมันน้อยนะ แต่สถานที่ตรงนี้น่าจะน่าจะโล่งนะเอาไม่โล่งนี่หว่ามีฐานทัพโอ้ฐานทัพมันโหลดช้าว่ะ โอ้ยเห็นไหมคนมันน้อยท่านผู้ชมเชื่อป่ะว่าคนไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะเว้ย มันนี่เหมือนมานั่งเล่นพูดคุยกันเฉยๆนะก็คือไม่มีอะไรจะเล่นแล้วท่านผู้ชมผมหมดมุกแล้ว <laughs> ผมหมดมุกแล้ว โอเคมา อันนี้โปรตุเกสใช่ไหมมันยึด ได้เปิดเสียงในเกมแป๊บดีวะไม่ได้ยินได้ไง แล้วก็มีแล้วนี่วะ ปกติผมเปิดสามขีดพอนะเปิดเปิดดังกว่านี้ไม่ได้ ท่านผู้ชมผมเจอใครอ่ะ แต่นานๆทีจะเจอคนมาออกรบกันนะ นี่นี่ยิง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  อันนี้ผมพามาทัวร์ map เฉยๆหรอกว่าก้อนหินมันเป็นยังไง เออท่านผู้ชมเครื่องบินอันเนี้ย เราสามารถขี่เข้าไปหามันได้นะเว้ย หรือเปล่าวะผมเคยขี่ทะลุมันอยู่นะ มันไม่มีตัวตนนะเครื่องบินนี้เห็นปะเห็นปะเครื่องบินนี้ไม่มีตัวตนนะผู้ชมเห็นปะ เราขี่ทะลุมันได้นะ มันเป็นแค่เงานะครับผมที่มาส่ง airdrop ให้เราเก็บ ส่วนมากจะเป็นฮิวเลือดนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละจะเป็นฮิวเลือดเราไม่สามารถทำอะไรมันได้เออก็จะประมาณนี้ แต่ map ใหม่ตั้งแต่ผมเล่นมาผมผมรู้สึกว่าคนมาปล้นง่ายกว่าเดิมท่านผู้ชมเข้าใจปะ แบบอารมณ์มันแบบเออมันมันเดินมาก็ได้อะไรประมาณนั้นแม่งเดินมาปล้นได้เลยนะเว้ยแต่ส่วนมากก็น่าจะขี่รถมาแหละพวกรถ เอ ที วี อะไรต่างๆดูดิเนี่ย ฐานทัพมันมันมีภูเขาผ่าแบบนี้เลยนะ เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดหยุดเครื่องบินทำไมนี่นี่ มันมีผ่ามาฐานทัพแบบนี้เลยมันแบบสามารถเดินไปปล้นกันได้นะอะไรแบบจะง่ายขนาดนั้นนะผู้ชมว่าปะ แต่ตอนนี้ทำไมคนไม่มีเลยวะเดี๋ยวผมขี่หาคนแป๊บนึงได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมผมจะหาคนขี้เกียจหาผมมายึดเกาะกลางเลยวะ ยึดให้เป็นของเรามาลูกน้อง พวกลูกน้องอืดอาดยืดยาดทั้งหลายเนี่ยฮะ เงินเดือนก็ได้เยอะแต่งานการไม่เคยจะทำให้ลูกพี่ขับเครื่องบินให้พวกเองจะเอายังไงเนี่ย เอ็กไพรัสสุดยอดนักบินเรามีไว้ทำอะไรกันมีไว้ก็ขับเครื่องบินไม่ได้ ไอ้ super sniper นี่เองเก่งมากเลยนะเองเป็น super sniper แต่ทำไมเองไม่ใช้ scope ไอ้ heavy gunner นี่มึงหายใจออกปะเนี่ยฮะ ใส่อะไรเยอะแยะวะ heavy gunner เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใครใครใครโอ้ my god โอ้ โอ้ my god ใจเย็นใจเย็น อะไรอ่ะมายิงเราทำไมอ่ะนายฮะฮะฮะ เอาเอาตกเลยเหรอเจอ Spitfire เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอยากอยากได้เกาะกลางคืนเหรอตกน้ำไปดี <laughs> เออ อยากได้เกาะกลางคืนเหรอมันไม่ได้ไปของโอ้ยชนต้นไม้ แต่พูดถึงมันไม่ค่อยมีคนแต่ผมก็เห็นไอ้นี่อีกรอบผมรู้สึกว่าผมเอ้าลูกลูกลูกพี่ไม่อยู่ลูกลูกน้องแม่งยืนอยู่บนน้ำ ไม่ใช่บนน้ำดิบนท่าเรือ อืมทำไมไม่ค่อยมีคนเลยวะท่านผู้ชมวะฮะ คนไปไหนหมดนิวเคลียร์ลงบ้านใครดีลงประเทศไทยดีกว่า ลงประเทศไทยดีกว่า ได้ป่ะได้คิวปะไม่โดน <laughs> โอ้มันไม่มีคนจริงๆนะเว้ยผมทัวร์แมปเมื่อกี้แบบอะไรวะ คนไปไหนหมดวะท่านผู้ชมวะ ช่วงเนี้ย แต่ดูแต่ดูภูเขานะอันนี้ผมจะพูดพูดแต่เรื่องภูเขานะเว้ย ภูเขามันเต็มหน้าบ้านแบบนี้เราไม่สามารถมองวิวทิวทัศน์อะไรได้เลยนะท่านผู้ชมใช่ปะ ปกติเราจะขี่มาตรงนี้ได้วันนี้เราขี่มาตรงนี้ไม่ได้ โอ้ไม่นะ โอเค โอ้ยตัดจบแบบละครไทยเลยดีกว่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 กดแชร์นะอย่าเพิ่งกดไลค์ เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครวะนั่นเฮ้ยเขากำลังมายึดอะไรในประเทศไทยด้วยงั้นหรือ มันจะยิงจะล่อมันอยู่ข้างบนนี่เรียบร้อยท่านผู้ชมไม่เหลือ เออเอเอทรัคงั้นหรือ เหลือแต่ลูกพี่มันนี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน <laughs> เป็นไงล่ะภารกิจสำรวจแมปแมปใหม่เราวันนี้ ว่าภูเขาขวางหน้าไว้โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปละท่านผู้ชมผมจะมาพูดถึงเรื่องภูเขาเฉยไม่มีอะไรจริงๆนะคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไหนลองขี่วิวนี่ได้แม่งยังมองไม่เห็นน้ำอีก <laughs> ไปแล้วครับ